ก็สวัสดีท่านผู้ที่กำลังรับชมบันทึกวิดีโอนี้อยู่นะครับในในส่วนของวิดีโอนี้นะเราจะทำการ นำทุกท่านนะฮะมาชมแล้วก็ รับรู้ถึงวิธีการใช้งานของเครื่อง วัดความชื้นแบบอินฟราเรดก็คือตัวนี้นะฮะซึ่งก็จะมีอุปกรณ์อยู่ สองถึงสาม ชิ้นเดี๋ยวขอแนะนำให้ทุกท่านทราบก่อนนะฮะโดยมาดูที่ ตัวหลักของเราเลยดีกว่านะฮะตัวนี้อันดับแรกนะก็จะเป็นตัวนี้เรียกว่าเครื่องวัดความชื้นแบบอินฟราเรดนะฮะเดี๋ยวข้างในมีอะไรเป็นส่วนประกอบเดี๋ยวจะอธิบายให้ให้เข้าใจอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องนะฮะก็จะเป็นชุดกล่องนี้เป็นกล่องสำหรับเป็นเพลทสำหรับใส่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการวัดความชื้นเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแผ่นอลูมิเนียม แผ่นบางในลักษณะแบบนี้นะฮะเพื่อที่เราจะทำการนำวัสดุหรือ ตัวตัวอย่างทดสอบนะฮะในที่เราจะทำการวัดความชื้นใส่ลงไปแล้วก็เข้าเครื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะนอกจากนั้นแล้วก็ยังจะมีพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องไม่ว่าจะเป็นช้อนตวงช้อนตักของวัสดุนะฮะแล้วก็พวก ตัวอุปกรณ์คีบวัสดุที่อาจจะต้อง คีบเศษหรือว่าวัสดุบางอย่างออกหรือว่าเกลี่ยชิ้นงานนะชิ้นวัสดุในในแผ่นเพลทให้เรียบร้อยนะฮะก่อนที่ทำการ อบนะฮะโอเค ซึ่งในวันนี้นะฮะ สำหรับอุปกรณ์หรือวัสดุนะขอเรียกว่าเป็นวัสดุนะ material ที่เราใช้ในการ อบเพื่อวัดหาความชื้นด้วยเครื่อง วัดความชื้นแบบอินฟราเรดตัวนี้เราใช้ตัวเมล็ดธัญพืชเป็นเมล็ดข้าวเปลือกนะฮะโดยมาดูข้างในของเครื่องแล้วก็หลักการทำงานของเครื่องนี้กันเลยดีกว่านะฮะ พอเรา โอเคครับถัดจากนั้นนะครับเรามาดูในส่วนของ หน้าจอแสดงผลในที่นี้มีอะไรบ้างก็จะมีส่วนที่ตอนนี้เขาแสดงผลอยู่ที่น้ำหนักของของ ของสิ่งที่เขารับอยู่ในตอนนี้เขารับน้ำหนักของแผ่นเพลทตัวนี้อยู่นะฮะด้านในตัวนี้ ตรงนี้จริงๆแล้วอาจจะพูดได้ว่าเป็น เป็นเหมือนเป็นเหมือนตาชั่งรับน้ำหนักของวัสดุอีกทีหนึ่งก็อาจจะอาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีการวางอะไรใดสิ่งใดลงไปเลยเนี่ยน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ศูนย์กรัมถ้าเกิดมีการวางวัสดุหรือชิ้นงานหรืออะไรก็ตามแต่ลงไปเนี่ยเขาก็จะเริ่มรับน้ำหนักแล้วน้ำหนักของเขาก็จะเริ่ม คำนวณตามสิ่งที่มันถูกวางลงไปตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้า กรัมนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนที่ผมขอปิดไว้ก่อนนะครับจะมีส่วนที่แสดงผลของอุณหภูมินะฮะอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียสที่เราใช้ในการอบนะฮะสำหรับวัสคือในที่นี้ต้องต้องกล่าวอย่างนี้ด้วยนะฮะว่ามันจะต้องเป็นอุณหภูมิตาม ตามมาตรฐานของของวัสดุเกษตรนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามแต่ที่เราใช้ในการ หาความชื้นในที่นั้นในที่นี้ด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นเมล็ดข้าวเปลือกแล้วก็เซตไว้ที่หนึ่งร้อยห้าองศานะฮะในส่วนถัดมาถ้าเกิดดูใกล้ๆอีกนิดนึงก็จะเห็นในส่วนของของที่เขาเขียนว่าเป็น auto ในหน้าจอแสดงผลตัวนี้นะฮะทุกคนจะเห็นว่า auto เนาะตอนนี้เซตไว้แบบ auto ต้องอธิบายอย่างนี้นะฮะมันมันมีทั้งโหมดที่เป็นแบบ auto และโหมดที่เป็นสามารถเซตเวลาได้เช่นอาจจะ อบเพื่ออบสักสิบนาทียี่สิบนาทีหรือสิบห้านาทีทางนี้ก็แล้วแต่แต่ในวันนี้เราเซตเป็นแบบ auto ซึ่งสำหรับหลักการของ auto เนี่ยเขาจะทำงานในลักษณะที่ว่าเขาจะทำการ เริ่มแรกเนี่ยเขาจะทำการวัด น้ำหนักของเมล็ดวัสดุเมล็ดพืชเมล็ดธัญพืชเมล็ดวัสดุเกษตรอะไรก็ตามแต่หรืออาหารเนี่ยนะฮะเขาทำการชั่งน้ำหนักก่อนจากนั้นแล้วเขาจะอบลมร้อนแบบอินฟราเรดเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำหนักของน้ำหนักของวัสดุเนี่ยมันเนื่องจากเป็นการอบเนาะน้ำหนักของเขาเนี่ยก็จะก็จะหายไปเรื่อยๆมวลของเขาก็จะหายไปเรื่อยๆความชื้นเนื่องจากความชื้นมันลดลง จนกระทั่งน้ำหนักของสิ่งนั้นอ่ะมันเริ่มคงที่มันเริ่มคงที่ แล้วเขาก็จะทำการคำนวณเป็น เปอร์เซ็นต์ความชื้นออกมาให้เราซึ่งในที่นี้เป็นแบบ Wet Basic เป็นความชื้นมาตรฐานเปียกนะครับผม นะฮะ นอกจากนั้นก็ในส่วนของหน้าจอแสดงผลก็จะมีส่วนของฟังก์ชันของการเปิดปิดเครื่องแน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนนี้เป็น symbol ของสามเหลี่ยมคว่ำเดี๋ยวเราอธิบายให้ทราบอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นการเซตศูนย์สำหรับอุปกรณ์ที่ เป็นอุปกรณ์รองรับเป็นอุปกรณ์แผ่นเพจที่เราวางลงไปในในตอนแรกนะครับผม เราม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 าเริ่มดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเปิดเครื่องขึ้นแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราเนื่องจากว่าเรามีการ เซตแล้วก็เสียบเครื่องแบบ warm เครื่องมาแล้วประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วเพราะฉะนั้นเครื่องก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วขอหยิบแผ่นนี้ออกนะฮะ ตอนนี้ น้ำหนักของเขาไม่เนื่องจากไม่มีการรองรับน้ำหนักใดๆอยู่นะฮะในอุปกรณ์ก็จะอยู่ที่ศูนย์เราก็จะเริ่มด้วยการทำการนำแผ่นเพลทวางลงไปนะครับ แล้วก็เครื่อง เครื่องวัดเนี่ยก็จะเริ่มรับน้ำหนักของแผ่นเพลทแล้ว ตอนนี้แผ่นเพลทหนักอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด กรัมนะฮะ ลืมแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะ สำหรับการทำงานด้วย ด้วยเครื่องมือชนิดนี้นะข้อข้อแนะนำคือควรจะต้องสวมถุงมือทุกครั้งก่อนในการใช้งานนะโอเคนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราจะเซตศูนย์ให้กับอุปกรณ์ที่รองรับวัสดุนะฮะตอนนี้เราสามารถกดตัว T ที่ตำแหน่งตัวนี้ได้เลยครับเป็น symbol ตัว T ตัวนี้นะครับ ก็จะเซตศูนย์ไว้ นะครับตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ ศูนย์กรัมแล้ว หลังจากนั้นแล้วเราทำการนำเมล็ดธัญพืชหรือเมล็ด วัสดุทางอาหารนี่นะฮะ ใส่ลงไปในแผ่นเพจในที่นี้นะฮะอาจจะเป็นพวก อาหารก็ได้นะฮะซึ่งถ้าเกิดมันเป็น วัสดุที่มีขนาดใหญ่เราก็อาจจะสามารถตัดให้มันเล็กลงก็ได้นะครับเนาะ เราก็จะวางลงไป โดยพยายามที่จะต้องทำการเกลี่ยให้ทั่วแผ่นเพจนะฮะโดยอุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮะมันสามารถรับน้ำหนักของวัสดุที่เราจะใช้ในการวัดได้อยู่ตั้งแต่ สามถึงยี่สิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับในที่นี้ผมจะ ผมขอดูการวางตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก่อน โอเค เมื่อผมทำการวางวัสดุอย่างกระจายตัวในแผ่นเพจนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในในตัวเลขที่เราที่มันที่มันรับน้ำหนักได้มันอาจจะเป็นมันอาจจะไม่ใช่เลขตัวที่สวยงามนะมันอาจจะเป็น สี่จุดเจ็ดเจ็ดเก้า หรืออะไรก็ตามแต่ตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่า เครื่องมือเขาจะทำการวัดความชื้นออกมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ เมื่อกี้ลืมอธิบายไปนะฮะลดการที่มือของเราเนี่ยจะไปสัมผัสกับพวกเมล็ด ธัญพืชหรือว่าอาหารเนื่องจากมือของเรามันก็มีความชื้นอยู่ใช่ไหมครับทุกคนเราก็ควรที่จะต้องใช้ภาชนะในที่นี้อาจจะเป็นช้อนหรือว่า วัสดุอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของห้องแลบอะไรพวกนี้ จัดการในการตักแล้วก็ตวงเข้าไปในในแผ่นเพจได้นะครับควรจะต้องเป็นแบบนี้เนาะเพราะว่ามือของเราก็จะมีความชื้นอยู่ประมาณหนึ่งถ้าเกิดเราสัมผัสไปที่อาหารหรือธัญพืชนะครับ โอเคคราวนี้ ข้อสังเกตนะฮะก่อนที่เราจะทำการวัดความชื้นเข้าไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวดอกจันตัวนี้ฮะเขากระพริบอยู่ ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เครื่องมือมันยังไม่พร้อมที่จะทำงานหรือใช้งานเนี่ย ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ดอกจันตัวเนี้ยมันมันกระพริบอยู่แปลว่ายังไม่พร้อมที่จะใช้งานนะเขาจะพร้อมใช้งานก็ต่อเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยแล้วซึ่งมันเป็นการเซตมาจากผู้ผลิตแล้วเนาะนะฮะ ทันทีเราจะลองปิดตัวฝาครอบตัวนี้ดูนะฮะตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด แปด กรัมนะเราจะปิดฝาครอบดู แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตว่า ตัวเครื่องหมายดอกจันตัวนี้จะเริ่มนิ่งแล้ว ทันทีที่เขาเริ่มนิ่งแล้วแปลว่าเขาพร้อมที่จะใช้งานพร้อมที่ทำงานแล้วนะฮะ คราวนี้เราก็เพียงแค่กดสัญลักษณ์ตัวสามเหลี่ยมคว่ำตัวนี้เนาะทุกคนนะ กดสัญลักษณ์สามเหลี่ยมคว่ำนี้นี้ เครื่องมือก็จะเริ่มทำงานโดยทำการวัดแสดงผลเป็นความชื้นเป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นไปเรื่อยๆนะฮะโดยเวลาก็จะถูก run ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะสังเกตดูช่องของเวลาตัวนี้ ซึ่ง run ไปเรื่อยๆเป็นแบบ run เป็นแบบ auto ไม่ใช่ run ตามระยะเวลาที่เรากำหนดนะฮะจนกระทั่งอย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้นะฮะจนกระทั่งน้ำหนักของเมล็ดธัญพืชหรือวัสดุอาหารที่อยู่ในในอุปกรณ์ชิ้นนี้มันเริ่มมีน้ำหนักคงที่เขาก็จะหยุดการทำงานจะมีส่วนของที่แสดงเปอร์เซ็นต์ความชื้นตอนนี้กำลังไล่ขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนครับเขาจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เวลาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ฮะเล็กๆตอนนี้เขาเขาแดดเป็นมันเป็นส่วนตำแหน่งของการแสดงอุณหภูมินะฮะตอนนี้อุณหภูมิเขากำลังเขากำลังเซตเขากำลังเซตตัวไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะฮะอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า องศานะแล้วก็จะไปจบที่ตามที่อุณหภูมิที่เราเซตไว้คือ หนึ่งร้อยห้า องศาเช่นเดียวกันครับ และนี่นะครับทุกคนนะฮะเมื่อเครื่องเขาทำงานเสร็จแล้วก็จะมีเสียง alarm แจ้งเตือนผู้ใช้งานแล้วก็นักวิจัยแบบนี้นะฮะก็จะเป็นเสียงดัง ติดติดติดแบบนี้ฮะซึ่งตอนนี้เขาแสดงผลความชื้นแบบมาตรฐานเปียก Wet Basic ของวัสดุที่เรากำลังวัดความชื้นตอนนี้อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นนะครับผมซึ่งใช้เวลาไปทั้งหมดอยู่ที่ สิบหกจุดห้าแปด นาทีที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศานะครับผม ในที่นี้นะฮะจอแสดงผลเขาสามารถที่จะทำการเปลี่ยน ในส่วนของค่าแสดงผลความชื้นตรงนี้ได้อยู่ สาม แบบ อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะเป็น Wet Basic ของ วัสดุตัวนี้อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถแสดงนะฮะ เปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักของวัสดุเป็น solid นะฮะอยู่ที่ของตัวนี้เลยฮะที่เรากำลังวัดอยู่อยู่ที่ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และตัวแสดงผลสุดท้ายก็จะเป็นน้ำหนักหลังจากที่ทำการอบแห้งแล้วนะฮะของของวัสดุชิ้นนี้ ซึ่งวัดน้ำหนักได้อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า กรัมฮะถ้าเกิดจำข้อมูลได้ก่อนหน้านี้ที่เราเราทำการชั่งน้ำหนักลงไปนะฮะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเจ็ดแปด กรัม ในที่เนี้ยอย่างที่อย่างที่บอกไปนะฮะตอนนี้เขาแสดงผลในหน่วยของเปอร์เซ็นต์ wet basic นะ wet basic อยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบ dry basic แล้วก็สามารถนำค่าของ น้ำหนักตัวนี้ซึ่งอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า กรัมเนี่ยไปคำนวณใหม่ให้เป็น dry แบบแบบ dry basic ได้ครับทุกคนครับ และก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ ทำงานของอุปกรณ์ชุดนี้ครับ โอเค และหลังจากนั้นนะฮะเมื่อเราทำการ รู้ค่าของพวกน้ำหนักต่างๆ แล้วก็การแสดงผลของอุปกรณ์ชิ้นนี้เสร็จแล้ว เราก็ทำการ จัดการกับวัสดุที่เราทำการ อบแห้งพวกนี้นะฮะ โดยทำการนำชิ้น อาจจะใช้คือเราควรจะต้องหาอุปกรณ์คีบนะฮะ ซึ่งเนื่องจากเขามีความร้อนอยู่นะฮะเราอาจจะทำการนำออกแล้วก็วางบน บนตัว stand ที่พักเขาไว้ก่อนแบบนี้จนกระทั่งเขา เอ่อ เขาเกิดการเย็นตัว ในที่นี้สำหรับ สำหรับตัวตัวนี้เราอาจจะไปใช้ต่อ หรือว่าเราอาจจะทิ้งเลยก็ได้ หรือว่าจัดเก็บตามที่ผู้ใช้งานหรือนักวิจัยต้องการที่จะเอาทำต่อนะฮะ แล้วก็เราก็ทำการ กด tare ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ symbol T ตัวนี้ กดเซตศูนย์นะฮะ เครื่องก็อยู่ที่ศูนย์ก็จะเป็น อันเสร็จกระบวนการทำงานของเครื่องนี้นะฮะ แล้วก็ข้อแนะนำนะฮะ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ควรจะต้องทำความสะอาด เนื่องจากว่าในตัวข้างล่างของแผ่นเพลทที่รองรับที่รองรับ วัสดุพวกนี้อาจจะมีพวกฝุ่นละอองอยู่ในตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่แนะนำที่จะต้องเราทำการปัดกวาดเนาะรอให้เครื่องมีอุณหภูมิที่เย็นลงก่อนนะเนื่องจากตอนนี้เขายังอุณหภูมิสูงอยู่นะหลังจากที่อุณหภูมิเย็นลงสักพักหนึ่งทิ้งไว้สักประมาณ สิบ หรือ สิบห้า นาทีนะฮะเราก็ควรจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งก่อนหลังจากการใช้งานนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น วิธีการใช้งานของเครื่องวัดความชื้นแบบอินฟราเรดตัวนี้นะฮะหวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้แล้วก็เทคนิคนำไปใช้ในการทำงานวิจัยของตัวเองนะครับ เมื่อเราทำการเปิดฝาครอบขึ้นมาเนี่ยเรามาดู การทำงานหลักการทำงานของเขาเนี่ยเขาจะอาศัยการสร้างความร้อนจากคอยที่ถูกติดตั้งอยู่ด้านในนะทุกคนจะเห็นว่าจะเป็นคอยที่คอยคอยร้อนนี่นะฮะที่จะต้องแน่นอนฮะจะต้องมีการ เซตเข้ากับเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าเนาะทุกคนจะทำการเสียบไฟฟ้าซึ่งมันมีการดีไซน์ไว้แล้วนะฮะให้ความร้อน นะตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการผลิตผลิตความร้อนที่เราจะใช้ในการอบวัสดุอบแห้งนี่นะฮะ และก็ก็จะมีการติดตั้งตัวเทอร์โมคัปเปิลตัวนี้เพื่อเช็คอุณหภูมิของคอยร้อนที่เราเซตไว้ว่าเนี่ยว่าอุณหภูมิตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่โดยหลังจากที่เขาเขาทำการผลิตลมร้อนออกมาแล้วเนี่ยหรือความร้อนออกมาแล้วเนี่ยความร้อนก็ทำทำการแผ่รังสีให้กับพวกเมล็ดพืชหรือธัญพืชที่ถูกวางในแผ่นเพจเนี่ยซึ่งแผ่นเพจตัวนี้จะถูกวางใน ในด้านในของของอุปกรณ์อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อทำการแผ่รังสีความร้อนมาจากยังวัสดุแล้วก็จะเกิดการอบแห้งภายใน สังเกตเห็นว่านะฮะจะสังเกตเห็นว่าจะมีครีบฟินตัวนี้อยู่เห็นไหมฮะทุกคนในอุปกรณ์เนี่ยซึ่งเขาทำหน้าที่เขาทำการเจาะเป็นเป็นครีบเป็นแผ่นระบายความร้อนแล้วก็ความชื้นออกจากเมล็ดพืชนะซึ่งก็จะถูก เอ่อ เอ่อเจาะช่องแล้วก็พวกความชื้นต่างๆก็จะถูกระเหยขึ้นสู่บรรยากาศด้านนอกดังที่ ทุกคนเห็นในในในส่วนนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ